สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาทักทายกันวันนี้วันอาทิตย์ วันที่ 15
วัน อาทิตย์เหรอ
อาทิตย์ที่15
วันจันทร์
โอ้
ย่าหนิงหล
วันจันทร์ค่อยหลงวันแล้ว
งวันหลงคืน <laughs> วันจันทร์พี่น้อง
โอ้ยเนาะวันจันทร์วันจันทร์โอ้ยแมนใช่ลืมต้อง
เจ้านี่จะไปย่นเวลาได้นี่เนาะจะไปอันถอยเวลาไม่ใช่ย่น
บ้า เอาวันจันทร์ ลืมเพราะว่า เราพัฒนาไม่ออกนะ
อ๋อ
มันก็เลยลืมวัน เพราะว่าเป็นวันหยุดเราพัฒนาเขาก็เลยหยุดด้วย
เขาก็วันสงกรานต์เหมือนเราบอก
ใช่ถ้าเราพัฒนาออกแล้วก็เหมือนเดิมเราก็จะมาเป็นแนวทางกันเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้รัฐบาลไทยวันที่16รัฐบาลไทยก็จะถึงแล้วพรุ่งนี้คือวันที่16รัฐบาลไทยนะคะ ลอตเตอรี่เรานะคะก็ซื้อไว้แล้วนะคะก็ดังความฝันเหมือนเดิมนะคะโอ้ยฝันดีเหมือนเดิมฝันได้วัวอีกคือเก่ามันเป็นเพลอคือฝันได้แต่โง่แท้ได้แต่วัวเห็นแต่เลี้ยงแต่วัวได้แต่วัววัวขาวเหมือนเดิมป้า
ไม่ใช่เจ้าจะถูกลอตเตอรี่แล้วเจ้าจะไปซื้อวัวมาปล่อยวะ
เป็นจะฮึดหลาย ใช่อยู่ จังหวะบ่ต้องถือแน่นอนนะมั้งคือฝันได้แต่วัววัวขาวเหมือนกันได้เลี้ยงวัวขาวกับฝาชีก็เหมือนกันโอ้ยข่อยมาฮึดหลายเด้
อืม ปู่นาจาก็ฝันเลี้ยงวัวบ่ได้วัวบ่
ไม่ค่อยฝันว่าไปกับปู่นาจาก็ไปเลี้ยงวัวนี่แหละเกี่ยวแก่กับวัว
อืม
วัวตัวสีขาวด้วยก็เกี่ยวแก่กับวัวก็มันซื้อเลขเหมือนกันนะนี่
ซื้อลอตเตอรี่ใบสีขาว
ซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันใช่ของปู่นาจาก็ซื้อ03เราก็ซื้อ03นั่นแสดงว่านะคะก็ยังมั่นใจก็ยังมาเน้นนะคะก็ยังมาเน้น03 2 ตัวท้าย
ๆพี่น้องดูกัน
2ตัวท้าย03มาเน้นเหมือนเดิม ยังเน้นอยู่2ตัวท้าย 03ยังเน้นอยู่แล้วก็3ตัวท้าย3ตัวท้าย039
อืม
039 39 36นะคะเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยวันที่16พรุ่งนี้นะคะ
16 เมษา
ก็ นะคะก็จะเป็น ก็ FC ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะนี่ก็คือ36 39
03
039 นะคะ3ตัวนะคะ039หรือว่า
39 ท้ายสามตัวเนาะ
036นะคะท้าย3ตัวท้าย2ตัวก็คือ03นะคะก็ยังเน้นอยู่03ก็มาเน้นลอตเตอรี่เรา03เหมือนเดิมที่ซื้อมานะคะ เน้นคิดว่าเป็น2ตัวท้ายนะคะนี่นะคะ2ตัวท้ายนี่แหละค่ะ ก็2ตัวท้ายลอตเตอรี่นี่แหละค่ะ นี่ให้ดูเลยนะคะค่ะก็ เป็นการที่เราก็เหมือนเดิมนะคะแล้วก็เอามาจากที่เดิมเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ที่เคยเข้ามา ก็ ขึ้นแต้มหลุดแต้มเหมือนแต่ก่อนตอนช่วงใช่ช่วงที่
เหมือนเดิม
งวดที่ไทย FC ตามมาติดตามดูเรื่อยๆนะคะงวดที่ให้เป็น งวดที่395นะคะงวดที่395ก็เป็นตัวตรงนะคะ395นะคะแล้วก็ต่อมาก็เป็น603ก็เป็นตัวตรงเหมือนกันนะคะแต่เราก็จะมาหลุด626เพราะว่า เรามาให้เป็น5242ขึ้น1แต้มเป็น62นะคะค่ะอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของคนนะคะใครนะคะที่จะขึ้นที่จะลงก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าแค่เราก็ให้บอกว่าเราก็ซื้อมา03นะคะ
เสี่ยงแล้ว
เสี่ยงแล้วนะคะหรือว่าท่านไหนจะลง1แต้มก็คือ02นะคะหรือท่านไหนจะขึ้น1แต้มก็คือ04นะคะนี่ก็เอาก็ประมาณนั้นนะคะก็ต้อง ขยับเอาเองนะคะถ้าว่าตัวกันนะคะเราก็กันเองกันเอานะคะแต่ว่าถ้าใครไม่กันก็ต้อง กันหน่อยนะคะแต่สำหรับย่าหนิงก็กันเล็กๆน้อยๆคือตัวกันก็เราก็กันน้อยอยู่แล้วนะคะค่ะกันแค่ใบเดียวอย่างนี้นะคะถ้าเป็นตัวเน้นๆแล้วก็เสียงละ2ใบ2ใบนะคะตัวที่เรามั่นใจนะคะ ก็แปลกแปลกแปลกไม่เคยตั้งแต่ซื้อมาก็ฝันก็ไม่เหมือนกัน ทุกครั้งไม่เหมือนกันเนาะไม่เหมือนกันสักรอบเลย รอบนี้ฝันรอบก่อนนั้นจะฝันได้ขับ10ล้อ หลับแล้วก็ตื่นก็ฝันได้10ล้อมาเรื่อยๆเนาะแล้วเมื่อคืนก่อนนั้นก็มาเล่าให้ฟังว่าค่ะฝันได้วัวตัวขาว แล้วเมื่อคืนนี้ก็ยังมาฝันได้วัวอีก เลี้ยงวัววัวอีกวัวตัวขาวอีกอ้าวนี่ก็คือ คิดว่าความฝันนะคะความฝันแต่ฝันจะ
ความฝัน <laughs> ย่าหนิงก็เกี่ยวก็ฝันก็คิดว่าเกี่ยวกับลอตเตอรี่ที่ซื้อ
ใช่ก็ฝันแล้วก็คิดว่าเราซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงไว้ก็จะเกี่ยวกับลอตเตอรี่นี่ก็คงจะใช่เพราะว่า เราไม่ได้ซื้ออย่างอื่นเราซื้อแค่ลอตเตอรี่นะคะก็คงว่าฝันว่าเกี่ยวกับลอตเตอรี่ที่เราซื้อนะคะก็คงจะเป็นอย่างนั้นนะคะค่ะที่ท่านไหนก็ถ้าเป็น
อืม
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น03นี้เป็นแนวทาง2ตัว2ตัวท้ายก็คือลอตเตอรี่นี้นะคะ
อืม
2ตัวท้ายถ้า3ตัวนะคะท้าย3ตัวนะคะก็จะเป็น0 3 9 3 9 3 6นะคะ ค่ะก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะค่ะก็เราได้มาแบบนี้นะคะเราก็ให้แนวทางไปอย่างนี้นะคะค่ะเราก็ต้องพิจารณาเอาเองพิจารณญาณเอาเองนะคะ
ชอบตัวไหนเนาะ
ว่า ตัวไหนความฝันเกี่ยวกับเราหรือเปล่าหรือว่าจะเอาไปเทียบกับอาจารย์แต่ละอาจารย์นะคะที่เคยเข้า อาจารย์ไหนที่เคยเข้าแล้วก็ธรรมดาเนาะเราก็ต้องเป็นการเอาไปคำนวณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครก็ไม่มีคนมีใครที่จะแม่นไปหลายๆงวดนะคะก็จะมีงวดที่พลาดงวดที่หลุดงวดที่เข้านะคะมันก็คงจะ ประมาณนั้นนะคะไม่มีใครที่จะแม่นยำขนาดนั้นนะคะแต่เราก็ต้อง ใช้วิจารณญาณของเราเองนะคะค่ะก็อย่างที่เราลอตเตอรี่ของเราเราซื้อไว้ตั้งแต่ 2-3 วันตั้งแต่ซื้อคืนแรกเลยก็ฝันแล้วก็มาเล่าให้ FC ฟังแต่ละคืน
แล้วก็ซื้อชุดที่สอง
ก็ซื้อชุดที่2นะคะ
ก็ฝันอีก
ว่าจะ ฝันอีกแล้วว่าจะซื้อชุดที่3อยู่พอดีมันหมดพอดีไปพอดีหมดนะคะ ก็เลยเอาแค่นี้ก็12ล้านแล้วอย่างละ12ล้านแล้วถ้าถูกใบนี้ก็12ล้านถูกใบนี้ก็12ล้าน ถ้าได้12ล้านนี่ก็โอ้โห ก็ ขนาดไหนนะคะก็เลยพอนะคะเอาแค่2ใบแค่12ล้านนี่ก็เลยพอนะคะก็ไม่ได้ ซื้อมากหรอกค่ะก็แค่ครั้งละ12ครั้งละ2ใบ2ใบนะคะแต่ละงวดก็ประมาณนี้นะคะถ้าตัวกันก็1ใบเหมือนว่านะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะค่ะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้โค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ